สวัสดีค่ะ เมื่อวานค่ะมีน้องที่ทำงานนะคะ ถามแม่โก้มาค่ะ ว่าพี่โก้ พี่โก้รู้ได้ยังไงหรอว่าน้องมิกกี้ชอบวาดรูปถนัดวาดรูป นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของการค้นหาตัวตนของลูกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายหลายบ้านนะคะ อาจจะกลุ้มใจบ้างค่ะตอนนี้ ให้อะไรลูกก็ไม่ทำ หลานก็ไม่ทำ วาดก็แล้ว เขียนก็แล้ว ว่ายน้ำก็แล้ว อะไรก็แล้ว ศิลปะก็แล้ว ลูกก็ไม่ทำ แม่โก้จะบอกเลยนะคะว่าการที่ลูกหรือหลานไม่ทำอะไรในสิ่งที่เราสนับสนุนณตอนนั้น จะบอกเลยว่าเป็นเพราะยังไม่พร้อมณตอนนั้น อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ แม่โก้ก็เคยถอดใจมาก่อนค่ะ ให้ลูกวาด ให้ลูกเขียน ให้ลูกไม่เอา ก็เลยคิดไปเองว่าลูกเราไม่ถนัดในเรื่องนั้น ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ลูกก็กลับมาหาในสิ่งสิ่งนั้น โดยเฉพาะในเรื่องของการวาด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะ น้องมิกกี้อยู่กับแม่โก้ก่อนนอนมีการวาดรูปกัน น้องมิกกี้ก็เขียนค่ะ อ่า เขียนคำว่า เอ เค เอ เป็นตัวอักษรสามตัว แล้วก็มีแท่นสีน้ำเงิน แม่โก้ก็เอ๊ะอะไรของมิกกี้นะ เอ เค เอ ก็แค่คิด คิดเอาไว้เฉยๆ ก็ยังไม่อะไร เพราะเวลาถามลูก ลูกก็ภาษาก็ยังไม่แข็งแรง ก็บอกว่า เอ เค เอ เอ เค เอ ก็สื่ออะไรไม่ได้ จนกระทั่งมีวันหนึ่งค่ะ ขับรถผ่านเป็น อ่า ออกไปทางหน้าหมู่บ้าน ก็มิกกี้ก็นั่งอยู่ดีๆ แล้วก็หันไปมองที่หน้าต่าง แล้วก็พูดว่า เอ เค เอ และชี้ค่ะ แม่โก้ก็หันไปมองตามที่ลูกชี้เลยค่ะว่า เอ เค เอ คืออะไร สรุปแล้วเป็นบริษัทเล็กๆค่ะ ที่อยู่ตรงทางออกหน้าบ้าน แล้วมีแท่นสีน้ำเงิน แล้วมีตัวอักษรเขียนว่า เอ เค เอ เป็นอักษรย่อของชื่อบริษัท ทันใดนั้นแม่โก้ปิ๊งไอเดียเลยค่ะ อ๋อ เมื่อคืนนั้นเองที่น้องมิกกี้เขียน เอ เค เอ ตรงนี้นี่เอง แม่โก้ก็เลยคิดว่านี่แหละค่ะ มิกกี้จะต้องมี อ่า อ่า ความคิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการมองสิ่งแวดล้อมมองธรรมชาติหรือมองอะไรก็ตาม แล้วกลับมาจินตนาการในการวาดสื่อสารออกมาให้เป็นสิ่งที่ตัวเองมองเห็น หลังจากนั้นแม่โก้พกสมุดดินสอเครื่องเขียนขึ้นรถเลยค่ะ หนึ่งชุดค่ะ เวลาออกไปไหนแล้วรถติดหรือว่ามิกกี้ต้องมีการรอคอยเวลาแม่ไปซื้อของหรือลงจากรถหรือว่าเขาจะต้องมีการรอคอยอยู่บนรถเสิร์ฟให้ไปเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่ให้กระดาษกับดินสอมิกกี้ไป มิกกี้จัดเลยค่ะ อาจจะเป็นในสิ่งที่เห็นตอนนั้น หรือเป็นเรื่องที่ผ่านมาเรื่องในโรงเรียนหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่ตัวเองอาชอบอยู่นะคะ ก็นี่แหละค่ะ นี่คือทางที่แม่โก้ค้นพบตัวตนของลูกว่าลูกถนัดในเรื่องของการเขียนนะคะ ทีนี้ค่ะ อ่า ก็ก่อนที่จะเข้าสู่ อ่า รั้วโรงเรียนนะคะ ก็จะมีการสอนในเรื่องของธงชาติบ้างนะคะ ในเรื่องของการร้องเพลงในการเคารพธงชาติ ก็มีการ อ่า อ่า นำธงชาติเนี่ยมาทำเป็นเสาในบ้านเลยค่ะ ให้ชักให้อะไร ทีนี้มีความรู้สึกว่าน้องมิกกี้อ่ะหมกมุ่นกับธงชาติมาก ใช้คำว่าหมกมุ่นเลยนะคะ เพราะแบบโอ้โห สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว แดง น้ำเงินขาว แล้วจะลงสีเฉพาะสามสีแดง น้ำเงินขาว จะวาดแต่ธงชาติไม่วาดอะไรเลย ก็เลย ลองเปิดสื่อค่ะ ลองเปิดสื่อที่เกี่ยวกับธงชาติให้มิกกี้ดูค่ะ ทีนี้ก็ขยายผลนะคะ ในเรื่องของอาเซียน ในเรื่องของยุโรปนะคะ มิกกี้ก็ อ่า มีความชอบ ชอบแบบชอบมากเลยค่ะ ในเรื่องของสัญลักษณ์ ในเรื่องของสี แต่ทีนี้ค่ะ เด็กกับทีวีมันอยู่ด้วยกันมากไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็รู้อยู่เนาะ ในโลกของลักษณะนี้ของลูก ก็ อ่า หาสื่อที่เป็นกระดาษนะคะ เป็นสื่อการสอน ก็จะเป็นเกี่ยวกับธงทั้งหมดเลยค่ะ ก็เอามาเสิร์ฟให้ลูกค่ะ นี่แหละค่ะ อ่า ทำให้มิกกี้นะคะ อ่า มีความสามารถในเรื่องของการจดจำ ในเรื่องของการระบายสีนะคะ ก็เริ่มต้นใช้มือมาเรื่อยๆค่ะ ลงสีให้แบบเหมือนธงชาติในที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะ แม่โก้จะบอกว่าเทคนิคอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าการสังเกตอะไรก็ตาม อ่า ในความถนัดของลูกนะคะ คอยดูค่ะ คอยดูลูกว่า อ่า ลูกอ่ะชอบอะไร ถนัดอะไร และสนับสนุนลูก และสนับสนุนให้สุดๆไปเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเป็นของที่ราคาแพงมากนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เด็กที่ไม่รู้จักตัวเองอ่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จะ อ่า ขาดทักษะในเรื่องของการ อ่า เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ สื่ออะไร อ่า หรือไม่ก็สี หรืออะไรก็ตามที่ลูกชอบแล้วเรามาสนับสนุนลูก ไม่ต้องกำหนดลูกนะคะว่า เฮ้ย อย่างนั้นที่ ไม่ ไม่ ประเทศนี้มันต้องสีนี้ไม่ใช่หรอ อามิกกี้ คือจริงๆแล้วอ่ะ แม่โก้ก็ไม่รู้เท่าลูกหรอกค่ะว่า อ่า อ่า อย่างบางประเทศสีน้ำ อ่า แดงอยู่บน ขาวอยู่ล่าง แต่ถ้าเกิดสลับกันก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง เช่นอย่างอินโดนีเซีย อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ อ่า ก็จะบอกว่า ปล่อยให้ลูกเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะผิดจะถูกจะนอกกรอบยังไงปล่อยเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราออกแบบ ชีวิตให้ลูกนะคะ จะทำให้ลูกไปต่อไม่ได้ในเรื่องของความถนัดของลูกนะคะ ท้ายที่สุดแล้วในอนาคต เวลาลูกเราทำงาน ลูกเราก็ต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการขาดทักษะในการเรียนรู้ด้วยตัวเองตรงนี้สำคัญเลยค่ะ อะไรก็ตามนะคะ พยายามปล่อยให้ลูกคิดเองทำเอง ถ้าไม่เป็นอันตรายต่อลูกนะคะ นี่แหละค่ะ คือเทคนิคในการค้นหาตัวตนของลูกให้เจอนะคะ ไม่ยากเลยค่ะนะคะ แค่ปล่อยให้ลูกได้จินตนาการบ้างในบางเวลาถ้าไม่เป็นอันตรายต่อลูกนะคะ เราแค่เป็นโค้ชก็พอค่ะ ไม่ต้องถึงกับเป็นครูให้ลูกไปซะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นี่แหละค่ะแม่โก้ก็จะบอกว่า อ่า บางครั้งนะคะ การที่ลูกปฏิเสธในสิ่งที่เราทำให้ อย่าเพิ่งถอยค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ เพราะลูกยังไม่พร้อมจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่แม่โก้ก็อยากจะมา อ่า แชร์นะคะ ในเรื่องของการที่แม่โก้ค้นหาตัวตนของน้องมิกกี้ได้ยังไงนะคะ ที่สำคัญค่ะ อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ จะบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ลูกจะมีความสุขในสิ่งที่ทำค่ะ และเมื่อลูกมีความสุข เราก็มีความสุขไปกับลูกด้วยค่ะ แม่โก้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยาย ที่ดูแลหลานๆอยู่ตอนนี้นะคะ สู้ค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ความอดทนเท่านั้นค่ะ ความอดทนมีรสขม แต่ความสำเร็จมีรสหวานนะคะ